ที่นี่นะครับอารมณ์เหมือนแบบตกปลาบ่อธรรมชาติจริงๆครับน้ำนี่ใสปิ้งเลยนะฮะ เร็วเร็วเร็ว ยกอยู่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
จะไปไหนกันเด็กๆตกปลาเหรออันนี้ตกปลาอะไรดี
ไปตกปลาครับ ตกปลาหน้าดิน
หน้าดินเหรอหมายธรรมชาติหรือหมายอะไรดี
ครับผม เป็นหมายบ่อทราย
อ๋อวันนี้เป็นหมายบ่อทรายเสียตังค์ปะ
เสียครับ
น่าสนใจครับปกติเราไปบ่อทรายเราไปฟรีใช่ไหมเราไปแอบตกบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่ครับ เฮ้ย
อันนี้เราเสียตังค์กันบ้างดีกว่า
ครับผม
วันนี้เราไปที่ไหน
ไปที่บ่อดอนลวก
ดอนลวกนะครับแถวแถวดอนตูมนี่เอง
ใช่ครับ
นะครับเป็นบ่อที่เขาเพิ่งลงปลาใหม่ด้วยปกติเนี่ยเราเคยพยายามไปบ่อนี้นะแล้วเราไม่ได้ปลาไงเพราะว่าตอนที่เราไปเนี่ยเขาลงปลาไปแบบ2 อาทิตย์แล้วหรือเป็นเดือนแล้วแล้วพอเราไปเนี่ยปลามันตกยากแล้วแต่อันนี้ลงปลาวันไหน
ใช่ เมื่อวาน
เมื่อวานปลาอะไร
ปลายี่สก
ยี่สกไซส์ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
กี่โล
2-3 โลได้
กี่ตัว
อ่านับไม่ถ้วน
ไม่รู้เหมือนกันก็ไปเตรียมอุปกรณ์ไปขึ้นรถไป
ไป
วันนี้ให้น้องหมิวเป็นพลขับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับอันนี้บ่อใหญ่มากนะฮะบ่อทรายนะครับขุดดินขุดทรายใหญ่มากเลย ข้างๆก็จะมีแบบสาหร่ายเยอะมากนะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวเราตกตรงนี้นะครับตีออกไปข้างนอกนี้ นี่นะครับวันนี้เราจะใช้แบบตะกร้อวิ่งนะฮะตะกร้อวิ่งแล้วก็ผูกเบ็ด2ตัวนะครับจินดามณีเบอร์อะไร
เบอร์6ครับ
เบอร์6 2ตัวนะครับผมตกแบบตะกร้อวิ่งนี่เหยื่อเราเตรียมไว้แล้ว เร็วเร็วเร็ว ยกอยู่ไหม อยู่ไหมเฮ้ยสวยสวย มาแล้วครับหมายแรกไม่รู้ปลาอะไร ปลานิลเหรอ โอ้โหทักทายด้วยปลานิลครับ โอ้โหตกใจนึกว่ายี่สกนะ เอาละครับทักทายด้วยปลานิลครับมาแล้ว1แต้ม
ไปได้อยู่นะ
นี่ครับแต้มแรกครับไซส์ประมาณน่าจะเกือบ4 ขีดได้นะครับผมโอเค
4 ขีด ฝ่ามือได้ แสดงว่านี่เยื่อสู้ปลาลินแน่นอนยี่สองเฮ้ยน่าปลาเลย
ปลาเล็กเหรอ นี่คันขวานี่กินแล้วเนี่ย เร็ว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  โบ๊ะ เอ้ย ตึงดีจังเลย เฮ้ยขาวมาเลยอ่ะปลานิลเหรอ ปลานิลเล็กครับตัวนี้โอเค มาอะไร อุ้ยอุ้ย ใช่เหรอ โอเคปลานิลครับ มาเรื่อยๆครับสะสมไปเรื่อยๆฮะ อาจจะไม่ง่ายนะครับแต่ว่าก็ไม่ยากครับ
ง่ายแล้วก็ป้ามืออยู่นะ
ที่นี่นะครับอารมณ์เหมือนแบบตกปลาบ่อธรรมชาติจริงๆครับน้ำนี่ใสปิ้งเลยนะฮะ คือถ้าเป็นบ่อตกปลานิลทั่วๆไปเนี่ยน้ำมันจะออกขุ่นๆเขียวๆนะครับ อันนี้นี่บ่อใหญ่มากนะครับแล้วก็น้ำลึกมากเช่นกันทำให้น้ำใสขนาดนี้ ปลาที่ขึ้นมาก็สมบูรณ์ครับเพราะว่าเขามีอาหารตามธรรมชาติจริงๆมีสาหร่ายนะครับมีกอปือต่างๆเต็มไปหมดเลยฮะ บางครั้งเนี่ยเขาปล่อยปลาไปแทบจะไม่ต้องให้อาหารเลยครับ ปลาอยู่ไหม
ปลานิลอีกแล้ว
ปลานิล
โอ้ปลานิลจะเข้า
เอาละครับเอาละครับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น กลับมาก่อนก็ได้นะเฮ้ยสวยอยู่ป่ะเฮ้ยตึงดีจังเลย ตึงดีจังเลยอะ ปลาหรืออะไรอุ้ยเบรกออก ค่อยๆปิดค่อยๆปิด อยู่ใช่ไหมโอ้โหสาหร่าย สาหร่ายมาเลย ปากหวอมเลยสวิงมากอุ้ยสวยด้วย น่าจะไซส์สวยที่เราสวยที่สุดนะครับที่เราได้วันนี้นะฮะ
ลองรอ
yes อุ้ยสวยสวยสวยมาแล้ว
สวย
นี่ครับมาแล้วครับสิ่งที่เราตามหานะครับเริ่มเข้าแล้วนะฮะคือจริงๆอ่ะปลาเข้าอ่ะอาจจะนานแล้วแหละแต่ว่าเหยื่อของเราอ่ะมันไม่ค่อยเกาะตัว
ครับ ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ลองนวดนวดนวดแล้วปั้นเป็นแกนด้านในนะครับให้มันเหนียวหน่อยนะฮะแล้วก็ลองข้างนอกหลวมๆเหมือนเดิมนะครับลองตีไปไม้นี้กินเลย
ใช่
เดี๋ยวลองวิธีนี้นะครับว่ามันจะได้ผลอีกหรือเปล่า
กินใหญ่ด้วย ครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยแป๊บเดียวเหยื่อหมดแป๊บเดียวเหยื่อหมดนะครับโดนปลาเล็กปลาน้อยตอมนะครับพอตัวใหญ่เข้ามาจบเลย
ครับผม
นะเดี๋ยวลองดู นี่ครับเราจะนวดแบบนี้นะครับ FC นวดนวดนวดให้แน่นแล้วก็ปั้นไว้เป็นแกนด้านในนะครับด้านนอกก็ปั้นหลวมๆเหมือนเดิม อย่างน้อยเนี่ยให้ปลาใหญ่ที่เขาเข้ามาตอนหลังเนี่ยยังพอมีเหยื่อติดตะกร้ออยู่นะครับ เราเตรียมเหยื่อมานะครับมีมะพร้าวคั่วเยอะไปหน่อย มันเลยทำให้เวลาปั้นเหยื่อปั้นไม่ค่อยติด แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป มันเป็นหมายแบบเหมือนธรรมชาติเลยดีกว่า มันไม่ใช่ตกปลาแบบปลาบ่อนะฮะ ถึงแม้ว่าเก็บค่าคันแต่คือปลาที่นี่เป็นธรรมชาติจริงๆครับ ไปเร็วเร็วเร็ว เหมือนปลานิลเลยเนาะตอนนี้ เด้งแล้วหยุด โบ๊ะอยู่ป่ะ ตัวเล็กเหรอ จับจุดได้แล้ว ตอนนี้ปลาเข้าแล้วครับสนุกแน่นอนครับวันนี้ ว้ายลบออก ปลาหมอ <laughs> ปลาหมอก็กิน
หมดเลยนะ
นี่แหละครับที่บอกว่าเหมือนหมายธรรมชาติมากๆนะฮะ ปลาแบบ ธรรมชาติก็มีนะวันนี้ได้ปลาหมอได้ปลา อะไรนะสร้อยนกเขาก็มา ปลาดันดันดันเร็วเร็วเร็วขวามือขวามือ โบ๊ะอยู่ไหม พอช่วงเที่ยงแล้วเงียบเลยครับเป็นแบบนี้ทุกที่ครับตกปลา นี่ตัวนี้ทิ้งห่างมานานมากครับ เอาวิ อ่ะแดนไป คุยกับนานานักตกปลาเป็นไงมั่งเมื่อกี้
เขาบอกว่า ปลาไม่ค่อยกินช่วงนี้
อือฮึอ๋อปลายี่สกที่ลงไปมันยังไม่กินใช่ไหม
ไม่กินเลยครับ
เราก็ไปดูนานาที่เขาตกปลากันนะครับก็ยังไม่ค่อยกินแต่ว่าส่วนใหญ่ที่กินก็คือปลานิลเหมือนกับ
เป็นปลานิล
ที่เราได้เนี่ยแหละก็ยังถือว่าพอมีผลงานนะครับ
ใช่ครับ
ก็ วันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับไม่ไหว
ปลายี่สกไม่กินจริงๆ
พี่ตั้ม
นะครับเขาเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เองเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก 2-3 วันนะปรับตัวนะก็โอเคเดี๋ยวไว้มาลุยกันใหม่ไหนขอดูปลารวมหน่อยเรามาดูดิ
ครับผม ได้ได้
โอ้หลายตัวหลายตัวนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นปลานิลจริงๆครับ นี่ผลงานวันนี้นะครับ FC ไป
ตัวแย่ขายได้อ่ะ
ตัวใหญ่ใครล่ะวัดอยู่คนเดียวเลยอ่ะอีกคนนึงก็ปั้นอย่างเดียวเลยอ่ะจะมีใครล่ะ <laughs> โอเคเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถกลับบ้าน
ไป
โอ้วันนี้ร้อนมากครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ
ครับผม
สู้กันแค่นี้แหละวันนี้ <laughs> ไม่เจอยี่สกนะครับเจอแต่ปลานิลนะก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับน่าจะอีก 2-3 วันปลาก็จะกินนะเพราะว่าลงเมื่อวานนี้วันนี้เรามาตกเลยปลาอาจจะยังช้ำอยู่มันเดินทางไกลนะครับก็เดี๋ยวอีก
ใช่ครับ ปลาช้ำ
2-3 วันไม่แน่เราอาจจะมาซ้ำนะครับก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับผม
สวัสดีคร
คัรับบ๊ายบาย
บไป เดี๋ยวเอาน้องบุญมาร่วมตามหาปลายี่สกที่บ่อนี้กันครับ นี่